กลับมาคิดบวกกันต่อกับเรื่องราวของคุณอรนุชเลิศกุลดิลกนะคะ ผู้ก่อตั้งและผู้จัดการโครงการ foroldy จริงๆเธอทำงานในลักษณะของการช่วยเหลือสังคมมาเยอะแยะมากมายหลายสิบปีแล้วนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ความฝันของการทำ foroldy foroldy นี่หลักๆคือเป็นกิจการเพื่อสังคมในรูปแบบไหนคะพี่นุช
จริงเรียกว่าเรื่องเรื่องกิจกรรมสังคมนี้มาทีหลังนะคะจริงๆเราเน้นอยากสร้างกลไกให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผู้สูงอายุที่เราไปคบหากันอยู่ที่เราไปสังสรรค์เนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุไม่มีรายได้น้อยนะคะเขาก็เป็นผู้สูงอายุที่การศึกษาอาจจะไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกอะไรนะสูงวัยมาด้วยแรงงานรายวันใช่ไหมฮะการเก็บการออมการวางแผนเรียกได้ว่าไม่มีเลย
อ่าค่ะค่ะ ไม่มีอ่าไม่มีค่ะ
อ่าเราก็เลยคิดพยายามจะหาออกแบบว่าจะทำอย่างไรให้สุดท้ายแล้วก็เราเรียกว่าเราเราสร้างกลไกให้เกิดการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนคือให้ชุมชนดูแลกันเองก็เราเริ่มต้นด้วยการเราไปส่งเสริมคือก่อนหลังจากเราออกราชการนุชได้ไปทำงานที่
ค่ะ อืม ค่ะ
วาย เอ็ม ซี เอ เราก็จะทำในเรื่องของการให้การศึกษาเด็กที่อยู่ใต้สะพานนะคะ
อา ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เลยไปรวมกลุ่มเขานะคะก็คุณตามยายก็รู้จักเราแล้วเราบอกมาเจอกันนะเรามารวมกันไหมกลุ่มผู้สูงอายุทั้งหมดเนี่ยนะตอนแรกๆเขาบอกจะรวมไปทำไมไม่มีประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยตอนหลังก็คุยกันเถอะเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องกันได้แหละ
ค่ะ อา อา
สุดท้ายเราก็รวมกันพอรวมกันปั๊บเราก็ค้นหาผู้สูงอายุที่ออกมาไม่ได้เราอยากให้ทุกคนได้ออกมาสังสรรค์ก็จะมีเราเรียกได้ว่ากลุ่มเปราะบางเปราะบางของเรานี่ก็ถ้าเป็นของรัฐก็คือต้องมีการพึ่งพาพึ่งพิงซึ่งนอนติดเตียงเนี่ยแต่ของเราก็จะไปรวมถึงกลุ่มที่มีปัญหาสุขภาพจิตกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องปากท้องออกมาไม่ได้ไม่อยากพบเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะดูแลกลุ่มนั้นด้วย
ค่ะค่ะ อืม ในชุมชนตอนนี้เราเริ่มต้นชุมชนอะไรก่อนคะ
ในในทุกชุมชน ตอนนี้เรามีอยู่แปดชุมชนที่นี่ที่นี่เป็นชุมชนพิเศษเนื่องจากเราตั้งออฟฟิศที่นี่นะฮะแต่เราอยู่ข้างนอก
ค่ะ อา
อยู่ที่สาทรที่สายไหมที่ดุสิต
อ๋อเริ่มต้นที่แรกที่ไหนคะพี่นุช
แล้วก็คันนายาว ที่สาทรนะคะ
อ๋อที่สาทรเลย
ที่ที่ชุมชนหน้าสมาคมธรรมศาสตร์
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราก็เริ่มด้วยการว่าเออมาเจอกันแล้วเอาบ้านไหนยังออกมาไม่ได้ก็เราก็ขึ้น list ซอยหนึ่งกี่คนซอยสองกี่คนจนถึงซอยสุดท้าย
ค่ะ
เสร็จแล้วตรงนี้ใครอยู่ซอยหนึ่งบ้างคะยกมือเอาคุณพี่ช่วยเป็นอาสาสมัครดูแลในซอยได้ไหมฮะก็เรียกว่าเราตั้งเราทั้งค้นหาแล้วก็ตั้งอาสาสมัครโดยระบบกลุ่มของเขาเองนะฮะ
อา ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเราก็หาทุนมาเนี่ยตั้งปีที่แล้วต้องขอบคุณสสที่ให้ทุนเรามาเราได้อบรมอาสาสมัครของเราในหลักสูตร
ค่ะ
Care Assistant
อาค่ะ
ซึ่งในนั้นก็จะมี Caregiver อยู่ด้วยมีอสสอยู่ด้วยนะคะ
อืม
ก็มา <coughs> ได้มาเติมเต็มในเรื่องทางสังคม
อืม
เราก็จะมี checklist ให้เขาเช็คทุกเดือนคือเขาจะเขียนไม่ค่อยเก่งกันนะฮะกลุ่มนี้เพราะอาสาสมัครของเราเหมือนกับเพื่อนดูแลเพื่อนส่วนใหญ่ก็ห้าสิบปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าอย่างเช่นรายการที่หนึ่งไปคุยเป็นเพื่อนก็จะมีวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบ ไปคุยวันไหนมั่งก็ติ๊กให้เราเราก็ขอสัปดาห์ละสักสองวันบางคนบอกคุยทุกวันเลย
อา
อย่างนี้ไปคุยเป็นเพื่อนไปช่วยงานเล็กๆน้อยตัดเล็บตัดผมให้ไปอ่านหนังสือธรรมะให้ฟังไปไปคุยเรื่องอาหารไปแนะนำกายบริหารไปรับฟังปัญหา จนสุดท้ายเราก็ให้เขียนว่าต้องการอะไรอย่างเช่นบางคนบอกต้องการผ้านำผ้าอ้อมผู้ใหญ่ต้องการรถเข็นต้องการเก้าอี้นั่งถ่ายเนี้ย
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะจัดให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องผ่านระบบกลุ่มคือในบ้านบ้านหนึ่งเราก็จะมีอาสาสมัครประมาณ สี่ถึงหก คนเขาก็ต้องประชุมกันก่อนนะเราจะช่วยครอบครัวนี้อย่างไร
อื ม ค่ะ
ก็จะโยงมาถึงร้านคุณตาคุณยาย
อา
ค่ะพอร้านคุณตาคุณยายนี้เราก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาส
ร้านคุณตาคุณยายนี่อยู่ใน foroldy เหมือนกันไหมคะ?
ใช่ค่ะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง
อา อ๋อ
กิจกรรมหนึ่งเราส่งเสริมกลุ่มในชุมชน
ค่ะ
เราสร้างอาสาสมัครแล้วเราก็มีนิดหนึ่งฮะเรามีให้เขาบริจาคเงินสมทบเดือนละยี่สิบบาทเราเรียกว่ากองทุนอุ่นใจเพื่อจะเอาเงินนี้ช่วยเหลืองานศพสมาชิกตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสามร้อยคนในแปดชุมชนนะ
ค่ะ อ๋อ เออ เออคนละยี่สิบ บาทต่อ
ต่อเดือนให้บริจาคสมทบเท่านั้น
ต่อเดือน เออ
คือเราจะไม่มีเก็บว่าเดือนนี้เสียชีวิตห้าคนเก็บร้อยหนึ่งไม่ใช่
เออ
ก็ใครจะไปสวรรค์ไม่ไปสวรรค์ก็ยี่สิบบาทนะฮะเราเราพยายามจะมาให้สมาชิกเราซึ่งมีรายได้น้อยอยู่แล้วและบางคนแทบจะไม่มี
อาๆ ค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกเป็นทุกข์กับการเป็นสมาชิกของเราแต่มีความสุขใจในวันที่จะจากไปนะฮะเพราะว่า foroldy เราดำเนินการภายใต้คำขวัญเราว่าให้สูงวัยอย่างสง่างามให้เจ็บอย่างสบายและให้จากไปอย่างสงบ
ค่ะๆอาๆ อืม
ค่ะปัจจุบันนี้เราช่วยอยู่ที่เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทบวกด้วยยี่สิบบาทคูณด้วยจำนวนสมาชิก
อา
ก็คุณแม่ได้ตั้งต้นด้วยการทอดผ้าป่าไว้ให้แสนสามนะฮะ
อ๋อเป็นทุนคุณแม่
ก่อนคุณแม่เสียนะ
เห็นไหม แม่สร้างบุญใหญ่เอาไว้ ทั้งที่ทั้งที่ทั้งผ้าป่า
ค่ะ ค่ะตอนแรกคิดว่าจะได้สักสี่หมื่นต้องขอบคุณกัลยาณมิตรของเรานะ
ตั้งต้นทุนตั้งต้นด้วย ค่ะๆอืมนี่นี่ทั้งหมดมีกี่รุ่นแล้วคะตอนนี้?
เรานับเงินจนเราตกใจเราได้ได้แสนสามมาตั้งต้นโครงการนี้ สิบแปดรุ่นแล้วค่ะตั้งแต่ปีห้าสาม
อ๋อ แล้วก็รุ่นละหมื่นกว่า หมื่นกว่าไปเรื่อย
ก็เริ่มหมื่นสองหนึ่งหมื่นแปดพันก็หลั่นลดหลั่นลงมาจนถึงล่าสุดพันบาทถ้าใครเข้าใหม่ก็คือ
ๆไปเลย ลอา อ๋อ
หนึ่งพัน บาทบวกด้วยยี่สิบบาทคูณด้วยจำนวนสมาชิกเหมือนบ้านนี้มียี่สิบเอ็ดคนก็จะบวกสี่ร้อยยี่สิบเป็นไปตามจำนวนสมาชิกของแต่ละบ้านอย่างปีที่แล้วเราก็ขอบคุณสสอีกเช่นเดิมที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาพบกันทั้งแปดชุมชนเลยแล้วก็มีค่าเดินทางกันไปที่วัดปัญญานันทารามที่คลองหกนะคะ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ทั้งเปลี่ยนบรรยากาศได้ฟังเทศน์ฟังธรรมและได้ประชุม
ได้เจอกัน อาประชุมกัน
ได้รู้ว่าเราทำอะไรไปถึงไหน
อา อันนั้นก็
แล้วก็พิจารณาเงินช่วยเหลือก็เพิ่มจาก
เออ
หนึ่งหมื่น เป็น หมื่นสองพัน นะคะ
อ๋อ แล้วนอกนั้นมีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ?
ก็มีเรื่องเอ่อส่งเสริมรายได้นะคะ
มีร้านคุณตาคุณยายนี่เอาไว้ทำอะไรคะ?
ค่ะ ร้านคุณตาคุณยายนี่ก็ในส่วนเติมเต็มเราใช้วิกฤตเป็นโอกาส
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนนี้พอเราคบหาผู้สูงอายุก็อุปกรณ์ต้องมีนะ
อา
อ่าเมื่อก่อนเราจะต้องขอกัลยาณมิตรจะต้องไปขอมูลนิธิต่างๆกว่าจะได้มาบางทีคุณยายเราไม่ไหวละกว่าจะได้ของมาน่ะ
อ๋อเช่น เช่นอะไรบ้างคะ วีลแชร์
พวกรถเข็นไม้เท้าเตียง
ไม้เท้า อา
ออกซิเจนต่างๆนะคะรถเก้าอี้นั่งถ่ายเก้าอี้นั่งอาบน้ำ
อ๋อค่ะๆค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วพอสุดท้ายเราก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสและเป็นช่วงที่เราคิดว่าทำอย่างไรให้เราอยู่ให้ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้นุชคิดแต่เรื่องว่าอยากเปิดเนอร์เซอรี่ผู้สูงอายุหารายได้ส่งการศึกษาเด็กแต่ตอนนี้ผู้สูงอายุกันเองจะอยู่อย่างไร
เออ
ก็เลยคุยไปคุยมาก็มีน้องแนะนำว่าตอนนี้มันมีกระแส เอส อี แต่จริงที่พี่คิดไว้บ้านพูนสุขนี่ก็
อืม
เอส อีนะ
อะฮะ ๆ
ก็ก็เลยเป็น เอส อี หนึ่ง เราก็เลยระดมรับของบริจาคแบบชุดใหญ่เลย
อา
รับตลอดเวลาไม่ต้องรอมีกรณีนี่รับ
ค่ะ
พอรับมาปั๊บเราให้ priority กับสมาชิกเราก่อนโดยผ่านกลไกอาสาสมัคร
อา มันเหนื่อยนะเนี่ย ราย มีรายละเอียดงานเยอะแยะไปหมดเลยพี่นุช
ค่ะ
ทำงานได้อะไรจากความเหน็ดเหนื่อยตรงเนี้ยคะพี่นุช
ได้ความสุข <laughs> ได้เห็นผู้สูงอายุมีความสุขเราก็สุข
ได้ความสุข <chuckles> เออ
เห็นคนรอบตัวเรามีความสุขแล้วก็มีความสุข
มันมีรายได้เพียงพอดูแลตัวเองไหมคะพี่นุช
ไม่ค่ะพี่ใช้เงินเก็บส่วนตัวของพี่แล้วก็หลักๆต้องขอบคุณครอบครัวพี่นะ น้องๆดูแลพี่เรียกได้ว่าพี่กินอยู่ที่บ้านแต่พี่ออกมาทำงานรับใช้สังคม
อ๋อ มีน้องเลี้ยงดู <chuckles> ว่าอย่างงั้นเถอะ
มีครอบครัวคือบ้านเราเป็นระบบกงสีด้วยนะที่ผ่านมา
แล้ว กงสีกินอยู่ด้วยกันเออ
ค่ะเรียกว่าน้องบอกว่าเราส่งคนคนหนึ่งมารับใช้ประชาชน
เหรอคะ โอ้โฮ เรียกว่านี่ครอบครัวคิดบวกเลยทั้ง ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ
แต่จริงๆน้องมาช่วยตลอดตั้งแต่เริ่มก่อสร้างพอซื้อที่ดินเสร็จก็เป็นเงินรวมกันนะฮะแล้วการสร้างสร้างอาคารหลังแรกนี่ก็รวมกันแล้วก็ยังมีบวกของเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรด้วยแล้วคุณพ่อคุณแม่ที่ญี่ปุ่นด้วยที่ให้เงินพี่มาตลอดพี่ก็เก็บไว้นะยี่สิบกว่าปีเงินก้อนหนึ่งแล้วบอกคุณแม่ว่าขออนุญาตเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาทำกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ พ่อแม่ญี่ปุ่นที่เราไปอยู่ด้วย
ค่ะโฮมสเตย์เรายังติดต่อกันอยู่จนทุกวันนี้
อ๋อแล้วเขาก็ให้เงินมาช่วยสนับสนุนด้วย
เงินเขาให้พี่กินขนมมาเรื่อยๆทีละหมื่นเยนพี่เก็บเอาไว้ยี่สิบสองปี
อ๋อ เหรอคะ
ได้แสนกว่าบาท
ทุก ทุกวันนี้ก็ยังให้มาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เดี๋ยวนี้ไม่ให้แล้ว <laughs> ตั้งแต่รู้ว่าพี่เอามาทำโครงการเลิกให้แล้ว
<laughs> อ๋อแต่กลับมาเมืองไทยก็ยังให้อยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
เมื่อก่อน ค่ะเวลาเจอกันอะไรเงี้ยหรือว่าใครไปเยี่ยมก็จะฝากมาว่าไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรฝากฝากตังค์ให้นุชไปซื้อขนมซื้อของให้แม่ให้น้องนะอะไรเงี้ยนะ
โอ้โฮ น่ารักมากเลยนะเราได้รับพลังบวกมา
อืม อืม
เราก็ส่งพลังบวกต่อไปให้กับคนอื่น
ค่ะ
จริงแล้วต้องบอกว่าแม้จะทำงานในเรื่องที่ยากๆมาตลอด แต่พี่นุชก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่ได้กัลยาณมิตรที่เอื้อเฟื้อสนับสนุน
อธิษฐานทุกเช้าเลยค่ะ
อา
ขอให้ได้พบแต่สิ่งดีๆทุกๆวัน
เราก็ได้เจอสิ่งดีๆ เพราะว่าเราทำสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และเนี่ยแหละ แม้ว่าจะเหนื่อยยากแค่ไหน เงินทองไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญ แต่ประเด็นสำคัญคือเป็นความสุขที่เราได้มอบความสุขให้กับคนอื่น
ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าทำบุญกันทั้งครอบครัวนะ ก็ต้องขอบคุณ
นะก็ช่วยกัน
ครอบครัวคิดบวกของพี่นุชด้วยที่ส่งเสริมให้พี่นุชออกมามีพละกำลังกายกำลังใจในการที่จะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นต่อไปด้วย
ค่ะ ค่ะ จะขอขอบคุณเจ้าของอาคารฝั่งโน้นด้วยนะคะ
อ่าได้เลยค่ะ อ่าได้ละได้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 
ก็ต้องขอบคุณเป็นที่สุดสำหรับครอบครัวคุณแม่สุมาลีวีระเวทยะนะที่ได้มอบเงินส่วนหนึ่งของกองมรดกมาสานฝันอีกชุดหนึ่งคือศูนย์กิจกรรม
อ๋อได้รับบริจาคมาเหมือนกันด้วยนะคะ
ฝั่งโน้นนะคะ ค่ะก็ให้ให้เงินมาล้านหนึ่งนะคะมามาสร้างอาคารและทำกิจกรรม
อ๋อ สร้างอาคารค่ะ ค่ะเห็นบอก
ค่ะ
พี พี ที วี ก็สนับสนุนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณทาง พี พี ที วี ด้วยนะคะที่สนับสนุนคนพิการในมาตราสาม ห้า ที่น้องที่เป็นแอดมินของนุชที่มีปัญหาทางสายตานะคะเขาก็จะเป็นแอดมินเพจของ foroldy อยู่ แล้วก็การ์ตูนที่เราเห็นสวยๆเนี่ยเป็นฝีมือของน้องนะแม้น้องจะมี
ค่ะ มีตาข้างเดียวอะ
ความสามารถทางด้านการมองเห็นก็ยังสามารถวาดการ์ตูนสวยๆนี้
อ๋อแล้ว
มาได้นะคะ
พีพีทีวีสนับสนุนในเรื่อง
ต้องขอบพระคุณมากนะ เป็นเงินเดือนในมาตราสามสิบห้านะคะ
อ๋อ คือเอาคนพิการทำงานกับพี่นุช แต่ว่า พี พี ที วี เป็นคนจ่ายเงินเดือนให้อ๋อ
จ่ายเงินเดือนให้ค่ะ
สนับสนุนให้นั่นเอง เห็นไหมเรียกว่ามีคนมีพลังคิดบวกด้วยกันส่งต่อกันไป
ค่ะ ค่ะ
ส่งต่อกันมา เกื้อกูลกันไป เกื้อกูลกันมา ก็เพื่อให้เกิดความสุขกับคนอื่นๆในสังคมนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
สำหรับเรื่องราวที่แหมชวนน่าประทับใจของพี่อรนุช เลิศกุลดิลกนะคะ ผู้ก่อตั้งและผู้จัดการโครงการ foroldy ใครอยากมาบริจาค หรือว่าอยากจะ
ค่ะก็อยากขอให้เชิญชวนด้วยเพราะช่วงนี้
มาได้เลย
ช่วงนี้คนที่รอรับใช้รอใช้เตียงเยอะมากเราไม่มีเตียงนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราก็อยากให้หลายๆคนที่พอแบ่งปันได้มาช่วยเรานะคะ
ค่ะ
ช่วยช่วยบริจาคเตียงให้เราเพื่อที่จะให้
อืม
คนอีกหลายคนได้มีโอกาสใช้เตียงในวาระสุดท้ายหรือว่า
อ่าค่ะ
ในการรักษาตัวให้หายจากการเจ็บป่วย
ไม่ไม่ได้ใช้แล้วก็บริจาคมา หรือว่าถ้ามีทุนทรัพย์พอสมควรอยากบริจาคมาช่วยกันซื้อเตียงกันมา
ค่ะ ยินดีค่ะ
ก็ยินดีด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะพี่นุชขอบคุณมากเลยสำหรับ
ขอบพระคุณนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
foroldy วันนี้หมดเวลาของรายการคิดบวกแล้วใครอยากจะมารับฟังเรื่องราวดีๆติดตามรายการเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ